สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอฟ ดี Channel นะครับผม คลิปนี้ผมจะพามาบอกสิ่งที่ทัพ Changsuek ทีมชาติไทย ต้องพึงระวังในการไปเยือนทีมชาติเวียดนาม ในศึก aff Mitsubishi Electric Cup ปี สองพันยี่สิบสอง นัดชิงชนะเลิศกันนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ในวงการลูกหนังอาเซียน ไทยกับเวียดนาม ถือว่าเป็นศัตรูคู่รักคู่อาฆาตกัน ที่เวลาเจอกันมักจะเดือดทะลุองศาตลอดเวลาทั้งในสนาม นอกสนามและตามโซเชียลมีเดียต่างๆ มาคราวนี้ในนัดชิงชนะเลิศอาเซียนคัพปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งคู่ก็มาโคจรเจอกันในรอบชิงชนะเลิศจนได้ หลังจากที่ไม่เจอกันมานานถึง สิบสี่ ปีด้วยกัน หลังจากที่ทั้งสองทีมต่างไม่เคยมาตามนัดกันเลย จะต้องมีทีมใดทีมหนึ่งชิงตกรอบไปก่อนเสมอ โดยในนัดชิงในยกแรกทัพ Changsuek เราจะต้องยกทัพไปที่ฮานอย ก่อนที่จะกลับมาเล่นที่ประเทศไทย ซึ่งถ้าเราอยากจะมีผลการแข่งขันที่ดีกลับมา เราต้องคอยระมัดระวังสิ่งเหล่านี้จากนักเตะสกุลเหงียน อย่างแรกเลยคือเรื่องของสภาพสนามที่มีดินสเตเดียมแฟนบอลชาวไทยอย่างเราน่าจะเห็นจากภาพการถ่ายทอดสดแล้ว ว่าพื้นหญ้ามันออกสีเหลืองๆ เหมือนมันกำลังจะเหี่ยวเฉาตาย ไม่เหมือนกับสนามของทีมชาติอื่นๆที่เขียวขจีสวยงาม ซึ่งตรงนี้เวลาที่นักเตะของเราลงไปเล่นแล้วเกิดล้มลง อาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ง่าย เพราะฉะนั้นทัพ Changsuek เราต้องเซฟตัวเองให้ดีเลย เวลาลงไปเล่นที่สนามแห่งนี้ มากันที่สิ่งที่สองนั่นก็คือแฟนบอลชาวเวียดนามนั่นเองอย่างที่เรารู้ๆกันว่าประเทศของเขานั้นคลั่งไคล้กีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมาก เวลามีแมตช์ฟุตบอลทีมชาติที่ประเทศของเขาก็จะมีแฟนบอลแห่กันใส่เสื้อสีแดง สีนำโชคของพวกเขา พร้อมกับขี่มอเตอร์ไซค์บีบแตรปลุกใจกันทั่วเมือง ก่อนที่จะเข้าไปชมเกมจนเต็มความจุ เพื่อข่มขวัญคู่ต่อสู้ แม้กระทั่งเหล่าบรรดาคนใหญ่คนโตของประเทศ พวกเขานั้นก็มักจะใส่สูทมานั่งเชียร์อยู่ข้างสนามตามที่เราเห็นผ่านหน้าจอถ่ายทอดสดตรงจุดนี้เองมันอาจจะเป็นแรงกดดันที่ทำให้แข้ง Changsuek ขาอ่อนเวลาลงไปเล่นก็เป็นได้ มาดูกันที่สิ่งที่สามนั่นก็คือเกมรับของเวียดนาม อย่างที่ทราบกันว่าทีมดาวทองชุดนี้นับตั้งแต่ที่ปาฮังซอเข้ามาทำหน้าที่เป็นกุนซือมีวิธีการเล่นที่ชัดเจน คือเน้นตั้งรับเหนียวแน่น และรอฉวยโอกาสจากลูกโต้กลับแบบมีประสิทธิภาพซึ่งทีมชาติเวียดนามมีสถิติในเรื่องของเกมรับ ก่อนที่จะดวลทีมชาติไทยที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือพวกเขาเก็บคลีนชีทในเกมนานาชาติมา สิบ นัดติดต่อกันแล้ว โดยพวกเขาเสียประตูนัดล่าสุด ต้องย้อนกลับไปเมื่อ สิบ เดือนที่แล้ว ในเกมที่พบกับทีมชาติญี่ปุ่น ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และในรายการอาเซียนคัพเองนั้น พวกเขาก็ไม่เสียประตูมา เจ็ด นัดติดต่อกันแล้ว นับตั้งแต่ที่พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไป สองประตูต่อศูนย์ ในอาเซียนคัพเมื่อครั้งที่แล้ว โดยเฉพาะในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ที่พวกเขาไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะถลิงแชมป์ทัพช้างศึก เราต้องซ้อมเกมรุกที่เฉียบขาดเพื่อทลายกำแพงเกมรับของเวียดนามให้จงได้ อย่างที่สี่ที่นักเตะไทยต้องระวังให้ดีเลย นั่นก็คือ ดอนฟานฮาวแบ็กซ้ายดีกรีลงเล่นหนึ่งนาทีที่เคยเล่นในลีกสูงสุดของฮอลแลนด์ โดยจากการที่เขามักจะเข้าบอลอย่างหนักหน่วงถึงลูกถึงคน จนมักจะทำให้นักเตะคู่ต่อสู้ต้องลงไปร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดอยู่ตรงพื้นหญ้า ประกอบกับนักเตะรายนี้ชอบเล่นนอกเกม มีลูกเล่ห์เหลี่ยมที่มักจะตบตาผู้ตัดสินได้ตลอด จนรอดพ้นจากการโดนใบเหลืองและก็ใบแดงทุกครั้งไป นักเตะทัพช้างศึกต้องระมัดระวังในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ให้ดีเลย เวลาที่ต้องดวลเพลงแข่งกับนักเตะอย่างดอนฟานฮาวรายนี้ เพราะอาจจะเพลี่ยงพล้ำพลาดท่าโดนใบแดงซะเองก็เป็นได้ มาที่อย่างสุดท้ายที่เราต้องพึงระวังเลยนั่นก็คือกุนซือชาวเกาหลีใต้จอมหัวร้อนอย่างปาร์คฮังซอ โดยในคลิปนี้ผมไม่ได้ให้ระวังความโมโหร้ายและความเดือดดาลที่เขามักจะแสดงออกบริเวณม้านั่งสำรองของเขา แต่ผมจะพูดในมุมมองที่ว่าเกมที่พวกเขาจะพบกับทัพช้างศึกของเรา จะเป็นเกมนัดสุดท้ายที่กุนซือจากแดนกิมจิรายนี้ ได้คุมทีมข้างสนามต่อหน้าแฟนบอลนับครึ่งแสนที่มีดินสเตเดียม เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่านักเตะทัพดาวทองจะวิ่งถวายหัวเพื่อให้เฮดโค้ชของเขาได้อำลาตำแหน่งไปแบบสวยงาม แถมเป็นการเจอกับทีมชาติไทยศัตรูคู่รักคู่อาฆาตด้วยอีก นัดนี้นักเตะสกุลเหงียนจะมาจัดเต็มแบบเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ไม่ยั้งกับทัพช้างศึกอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยต้องพึงระวังในการไปเยือนทีมชาติเวียดนาม ในศึก aff Mitsubishi Electric Cup ปี สองพันยี่สิบสอง นัดชิงชนะเลิศนะครับผม ถ้าเกิดทุกๆท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ